เอาละครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่วงเวียนใหญ่แล้วนะครับผม หลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่บอกว่าจะมาฝึก nose slide นะครับ ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะได้ฝึกหรือเปล่าเพราะว่าเข่าเจ็บนะครับก็ไม่รู้ว่ามันไปเจ็บเพราะอะไรเหมือนกันนะครับตรงนี้ ไม่รู้ว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่านะต้องก็เลยมาลองดู ถึงเล่นไม่ได้ก็กล่าวว่ามาเล่นนิดๆหน่อยๆแล้วก็ได้มาคุยกับน้องๆอะไรบ้างนะครับอะไรไปแต่เชื่อเถอะ น่าจะเล่นได้ แต่คงไม่เล่นเยอะนะครับเพราะว่ามันจะได้แบบหายไง ลองดูว่าวันนี้นี่จะได้เล่นหรือเปล่า nose slide นะครับ ว้าวตอนนี้มีอยู่คนเดียวนะครับผม ไม่มีใครเลยจัดไปนะครับผม เอาละครับ ไม่น่าเล่นได้นะครับวันนี้แบบ มันทำให้ เล่นอะไรไม่ค่อยได้เลยนะครับเพราะว่าเวลากระโดดแล้วมันก็จะแป๊บๆออกมานะครับ ollie ก็ไม่ออกเหมือนกัน เดี๋ยวก็คง ถ่ายไปถ่ายมานะครับสักพักแล้วก็กลับนะครับ คิดว่ายืดเส้นยืดสายเพราะว่าจริงๆตั้งใจจะมาฝึก nose slide นะครับแต่ว่าถ้าร่างกายไม่พร้อมแบบนี้ไม่น่าจะฝึกได้เต็มร้อยนะครับ เดี๋ยวมาทีเดียวเล่นไปก่อน นะครับผม โอเคครับวิดีโอนี้คงลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่างน้อยก็มาบอกข่าวนะครับผมไม่ได้หายไปไหนนะไหนๆวันนี้มาแล้วก็คงเดี๋ยวไปสอน น้องๆนะครับ นิดหน่อยนะครับเท่าที่ทำได้เท่าที่เราทำได้นะครับผม แล้วก็คงกลับไปพักผ่อนนะครับให้ เข่ามันหายนะครับจะได้ไปฝึกท่า nose slide กันต่อนะครับผมเล่นสเก็ตมันก็ต้องมีเจ็บนะครับผมถ้ายังไงก็ระวัง เล่นแล้วก็ระวังกันด้วยนะครับผมจะได้ ไม่เจ็บมากนะครับ ค่อยๆเล่นค่อยๆฝึกไปนะครับผมเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเราเจ็บมากเนี่ยจะทำให้เราแบบ พักผ่อนยาวซึ่งนั่นหมายความว่าเราไม่ได้เล่นสเก็ตยาวมากๆนะครับกลับมาเล่นอีกทีก็อาจจะลืมท่าบางท่าไปอะไรแบบนี้นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับวิดีโอนี้อย่าลืมชีวิตเกิดมาแล้วออกไปใจสักบ๊ายบาย